ใช้เงินวันละ 3 ล้าน ดีเจมะตูมเผยชีวิตที่หลายคนไม่รู้ ดีเจมะตูมเตชิน เป็นคนที่มีกระแสดราม่าตามติดไม่พัก ทั้งเรื่องความรวย เรื่องความสนิทกับดาราคนอื่นๆ และที่หนักสุดๆ การจัดปาร์ตี้วันเกิดจะมีคนติดโควิดในช่วงที่ผ่านมา ล่าสุดดีเจมะตูมก็เพิ่งมาเปิดใจถึงเรื่องราวต่างๆ ที่มีทั้งจุดขึ้นสุด ลงสุด โดยดีเจมะตูมเปิดใจถึงช่วงชีวิตที่อยู่จุดสูงสุดของชีวิตว่าพีคๆในชีวิตใช้เงินวันละ 3 ล้าน เมื่อโดนถามว่าทำไมใช้ขนาดนั้น ดีเจมะตูมก็บอกว่า กูรวยค่ะ พร้อมเผยต่อว่ามะตูมบอกเลยนะ ว่าเงินคือตัวหายนะกับชีวิต ถ้าหลงใช้ไม่เป็น เข้าใจมาตลอดว่าถ้ามีเงินแล้วทุกอย่างมันต้องหรูหราหมด เคยนั่งกดโทรศัพท์ที่เมืองไทย สวยจัง เมืองไทยน่าจะยังไม่เข้า กดจอง first class บินไปฝรั่งเศสเพื่อซื้อรองเท้าแล้วก็บินกลับเลย ซื้อรองเท้าคู่นั้นทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ บางครั้งคือเข้าช็อปแบรนด์เนมตั้งใจซื้อคู่ที่อยากได้ ก็ลองของที่อยากได้ เขาเอาของที่อยากได้มาวางให้เรา แต่พนักงานดันหันไปบริการลูกค้าคนจีน เพราะเขาซื้อเยอะ เขาไม่สนใจเรา เดินไปเลย ไม่ถามเราเลยว่าอยากได้อะไรเพิ่มเติมไหม เราก็แบบได้สิ เลยปรบมือเรียกเฮ้เฮ้บอกอยากลองไซส์ 44 ก็บอกเอาคู่นี้ แล้วบอกอีกว่าเอาไซส์ 44 บนชั้นนี้ทั้งหมด ซึ่งบางคู่ก็แค่ต่างกันแค่โลโก้ เพื่อดึงให้พนักงานทุกคนมาสนใจเรา ถึงได้บอกว่าคนเราพอวันหนึ่งมันรวยไว มันจะใช้เงินแบบไม่ได้เห็นคุณค่าของมัน เราไม่เคยเห็นคุณค่าของเงินมาครั้งหนึ่ง ก็เรื่องปาร์ตี้วันเกิด ซึ่งทุกปีที่จัดงบต้องไม่ต่ำกว่าครึ่งล้าน แต่พอมาถึงวันนี้เราเป็นคนใหม่ เป็นมะตูมในตอนนี้ พอคิดย้อนกลับไปก็อยากตบหน้าตัวเองมาก มึงทำไมทำไม คือตอนนั้นเราอยากเป็นที่รักของสังคม เชิญคนมาเยอะๆ ประโคมทุกอย่าง เพื่อให้คนมาบอกเราว่า กูรักมึงนะ มึงเก่ง การที่คุณร่ำรวยประสบความสำเร็จ และซื้อของขวัญตอบแทนตัวเอง อันนี้คือแรงบันดาลใจ แต่การที่คุณซื้อของมาถมตัวเองและกดคนอื่น อันนี้ไม่ใช่แรงบันดาลใจ เขาเรียกควาย ดีเจมะตูมกล่าว ตอนนั้นที่หลงไป เพื่อนอย่างดีเจต้นหอมยังเอาไม่อยู่เลย ตอนนั้นเราไม่คุยกันเลย เขาก็เตือนเรา ถามเราว่าใช้เงินไปเท่าไหร่ เพื่อนพวกนั้นจริงใจกับเราไหม แล้วทำไมแคปชั่นที่เราลงต้องทำให้คนอื่นหมั่นไส้ จากนั้นจนถึงตอนนี้ไม่เคยมีเงินถึง1 ล้านบาท แต่ก็ไม่เคยมองตัวเองว่าตกต่ำ ต่อให้ไม่มีเงินเลย วันนี้ก็มีความสุข ทุกคนรอบตัวมีความสุข